สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook.com/bigglive แล้วก็เว็บไซต์ ITCOOLGANG.com นะครับ วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบกันระหว่าง 2 กล้องที่เราได้รีวิวไปก่อนหน้านั้นนะครับ ตัวแรกนั้นหลายคนก็คงจะคุ้นเคยกันดีนะครับ เพราะว่ามันก็คือกล้อง Compact ที่เหมาะกับการถ่าย Vlog นั่นก็คือตัวนี้ครับ Sony ZV-1 นะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือกล้องที่เป็น mirrorless ตัวแรกนะครับของ Panasonic ที่เขาทำให้มันเป็นกล้องที่สามารถถ่าย Vlog ได้นะครับ นั่นก็คือตัวนี้ครับ Lumix G100 นั่นเอง เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันดีกว่านะครับ ในแง่มุมต่างๆว่าทั้งสองกล้องรุ่นนี้ จะเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วก็เดี๋ยวตอนสรุปเราจะมีแขกรับเชิญพิเศษด้วยเช่นเดียวกันครับ
เอาละครับ ตอนนี้เรามาพูดถึงรูปร่างหน้าตาของทั้ง 2 ตัวกันดีกว่านะครับ แน่นอนว่า Full Review เราได้ครอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับทำให้เราสามารถมาพูดถึงเรื่องการเปรียบเทียบได้อย่างชัดเจนมาก ใครที่สนใจกล้องตัวไหนก็สามารถลงไปกดรีวิวดูรีวิวได้จากข้างล่างนี้นะครับ ข้างล่างของลิงก์ แล้วก็คลิปนะครับ เรามาเริ่มกับตัวนี้ก่อนดีกว่านะครับ ก็ ZV-1 นะฮะ ZV-1 ก็จะเป็นกล้อง Compact นะครับ ที่มีพื้นฐานจาก Sony RX100 แล้วก็แน่นอนว่าการออกแบบนั้นก็คือให้จอมันหันมาด้านนี้ เพื่อเราสามารถที่จะ พูดคุยได้ง่ายขึ้นนะครับ ข้อดีของมันก็คือจอมันสามารถบิดได้บิดไปบิดมาแบบนี้นะฮะเนี่ยแล้วก็จะมีที่เสียบอะไรต่างๆเนี่ยอยู่มุมนี้นะครับ มุมขวามือแบบนี้นะครับ ก็ถามว่าสะดวกไหมสะดวกนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้ง่าย แต่ว่า Sony ไม่ให้สายคล้องกล้องมาเลยนะครับ ก็ต้องไปหาเอง แล้วก็จะมีจุดเดียวก็คือจุดด้านนี้ เพราะว่าด้านนี้จะปล่อยเรียบนะครับ NFC ไม่มีมาให้นะครับ แล้วก็ขนาดของมันจุดเด่นก็คือขนาด Compact แล้วก็แน่นอนว่า Sony ให้ Hot Shoe มานะครับ Hot Shoe ของ Sony ตัวนี้ไม่ธรรมดาครับคุณผู้ชม เพราะว่า Hot Shoe ของมันเนี่ยซึ่งสามารถที่จะเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่เป็น multi ของ Sony ได้นะครับ เนี่ยครับก็สามารถที่จะโฟกัสแล้วก็เสียบอุปกรณ์ต่างๆได้อย่างง่ายดายแต่จะเสียบแค่ไมค์ รู้สึกไมค์อย่างเดียวแฟลชไม่ได้นะครับ ความ น่าปวดหัวของ Sony มีเรื่องเดียวครับ คือการจะเปลี่ยนโหมดเนี่ยจะต้องกดแล้วก็เลือกเอาที่โหมดตรง toggle ตรงข้างล่างนี้นะครับ เท่านั้นเองเนี่ยครับก็คือหน้าตาแล้วก็จุดเด่นจุดด้อยของ Sony นะครับในตัวนี้ส่วน A Windshield นะครับ ถ้าคุณถ่ายข้างนอกเยอะแนะนำว่าใส่ แต่ถ้าคุณถ่ายข้างนอกไม่เยอะนะครับ แล้วคุณต้องการคุณภาพของเสียงนั้นผมแนะนำว่า wireless น่าจะดีกว่านะครับ ต่อมานะครับก็คือ Lumix G100 นะครับก็คือ mirrorless for everywhere for everyone ด้วยนะครับ ก็คือเป็นแบบ daily use ขนาดเล็กน่ารักนะครับแน่นอนมันใหญ่กว่าไอตัวนี้อยู่แล้วแน่นอนนะครับ ก็จะมีจุดเด่นก็คือเรื่องของ toggle switch อะไรต่างๆเนี่ยที่มันดูเป็นกล้องมากกว่านะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะบิดเมนูอะไรต่างๆเนี่ยสามารถบิดได้เลยบิดได้ง่ายๆ ไม่ต้องมานั่งกดบ้าบอคอแตกอะไรเงี้ย ปุ่มเปิดปิดก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้ง่ายมากขึ้น ความคล่องตัวของมันก็ค่อนข้างที่จะเรียกว่าสูงพอสมควรนะครับ แล้วก็หน้าจอของมันก็สามารถที่จะม้วนได้นะครับ มีช่อง viewfinder ด้วย มีแฟลชด้วยนะครับ ของ Sony ไม่มีแฟลชนะฮะ แต่ว่าใช้รูรับแสงกล้องเป็นจุดเด่นนั่นเองครับ เรียกได้ว่าอ่ะก็แล้วแต่คนจะชอบนะครับ ข้อดีของมันนี่ครับ มันสามารถที่จะถอดเปลี่ยนเลนส์ได้แบบนี้นะฮะ ก็สามารถที่จะ เปลี่ยนเลนส์ได้อิสระตามที่เราต้องการ แล้วก็มีราคาเลนส์เนี่ยก็เรียกได้ว่าย่อมเยาวกว่าคู่แข่งโดยเฉพาะค่าย S อย่างมากนะฮะ เราสามารถหาเลนส์โอลิมปัสหาเลนส์ Pana ที่เป็น Leica เลนส์ Lumix G Lumix X อะไรพวกนี้สามารถใส่ได้เลยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ไม่ใช่เลนส์ kit นะครับ ตัวนี้จะเป็น 15 f 1.7 เป็นเลนส์ของ Leica Sony เป็น Panasonic นะฮะ เลนส์นี้ก็มีราคาประมาณ 17,990 บาท ก็ถือว่าไม่ได้แพงอะไรมากมายนะ อ่ะก็เรียกได้ว่า นี่คือ จุดเด่นของมันนะครับ แต่ว่าจุดด้อยก็คือแน่นอนถ้าเทียบระหว่าง 2 กล้องนี้เวลาถือด้วยกันนะครับ ตัว Sony นั้นเบากว่าอย่างชัดเจนนะครับ แต่ว่า Sony นั้นก็เลนส์จะไม่สามารถต่อยอดได้เหมือน Pana อันนี้ก็ลองไป weight เอาดูนะครับว่ารูปร่างนั้นคุณจะชอบตัวไหนมากกว่ากันแต่
เรื่องต่อมานะครับก็คือเรื่องของไมโครโฟนของหัวกล้องนะฮะ ซึ่งพูดจริงๆแล้วนะครับ Sony นั้นก็ให้ไมโครโฟนมาทั้งหมด 3 หัวนะครับ ก็ 3 ตัวอย่างนี้มันก็ถือว่าเพียงพอนะครับ แต่ว่าเวลาการตัดเสียงนั้นภาพรวมก็อาจจะไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะ ส่วนทาง Panasonic นะครับ ก็ให้ลำโพงไมโครโฟนมาทั้งหมดนะครับ ส่วนทาง Panasonic นะครับ ก็ให้ไมโครโฟนมาทั้งหมด 3 ตัวเหมือนกันนะครับ ก็ 1 2 แล้วก็ข้างล่างอีกเนี่ยตรงนี้นะครับก็จะเป็น 3 นะครับ แต่การทำงานนั้นก็จะใช้ซอฟต์แวร์ OZO ของ Nokia นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกของกล้องนะครับที่ไม่ใช่ตัวมือถือนะครับ ที่มาใช้ระบบเทคโนโลยีของ OZO นั่นเองครับ ภาพรวมก็เลยเวลาที่เสียงออกมานั้นนะ ตัวนี้ จะทำได้ค่อนข้างดีกว่า ในภาพรวมที่ผมเห็นนะครับ แต่ว่าถ้าอยากรู้ว่าเป็นภาพรวมดีกว่าอย่างไงนะครับ ไปชมตัวอย่างการถ่ายวิดีโอนะครับ ที่ใช้ไมโครโฟน ทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ โดยที่ของคลิปนี้ ไปก่อนว่าตัวนี้จะมีแค่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะมี 3 อันนะครับ มี หน้าหลัง แล้วก็เป็นแบบ tracking นะครับ
เรื่องต่อมานะครับ นอกจากเรื่องของรูปร่างหน้าตาแล้วนะครับ อุปกรณ์เสริมก็มีส่วนสำคัญนั่นเองครับ เพราะว่าอุปกรณ์เสริมของทั้งคู่นั้นก็จะมีให้เลือกเรียกว่าหลากหลายสมัยเราขอเริ่มจากน้องใหม่ก่อนนะครับ อย่าง Panasonic อันนี้คือเซตเต็มนะครับของเซตตัวนี้นะครับ จะมีไม้ gimbal ไม่ใช่ gimbal นะครับ ไม้แบบบอลมาให้ ซึ่งไม้แบบบอลแบบนี้นะครับ ก็จะมีจุดเด่นก็คือว่าเราสามารถที่จะสั่งงานได้ง่ายนะครับ จะมีเมนูที่จำเป็นเช่นชัตเตอร์ ปุ่มอัด และปุ่มหลับนะครับ ก็คือกดให้มันนอน ตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับการควบคุมนะครับ แล้วก็สามารถที่จะกางออกมาได้ ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเสียบนะครับ เพื่อจะเชื่อมต่อกับตัวของกล้องควบคุมผ่านตรงนี้ได้หมดเลย เพียงแต่ว่า ถ้ามองในมุมของการใช้งานจริงนะครับ ในการที่จะสลับจากหน้าไปหลังเนี่ย คุณจะต้องมาถ่ายตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ค่อยๆหมุนมันนะครับ แต่ถ้าหมุนพลาดก็ มันอาจจะทำให้ตรงนี้ ก็คือตรงข้อเนี่ยครับมันหมุนได้ คุณก็ต้องค่อยๆหมุนไปนะครับ เนี่ยหมุนไปเสร็จปุ๊บหมุนกลับ หมุนไปหมุนกลับอย่างเงี้ย อาจจะต้องใช้ความชำนาญประมาณหนึ่งนะฮะ แล้วก็เวลาที่ใส่นั้นน่ะ เนื่องจากว่าข้อของมันนั้นยังไม่เป็นแบบทางโซนี่หรือว่าทางที่เป็นไม้อย่างเช่นยี่ห้อตัวนี้นะฮะ ไม้อย่างตัวนี้เนี่ยข้างบนเนี่ยมันจะเป็นการไขแบบนี้นะฮะ ซึ่งมันจะทำให้การใส่นั้นง่ายกว่า อย่างชัดเจนมาก แน่นอนมันก็เลยทำให้ไม้ของโซนี่นั้นน่ะเนี่ยอย่างรุ่นนี้นะครับ ก็จะดูหล่อขึ้นอย่างชัดเจนมาก อันนี้เราสามารถที่จะตั้งล็อกได้ด้วยในขณะที่พานานั้นตั้งล็อกไม่ได้นะครับ จะไม่ใช้ก็คือถอดสายเดียว ถ้าเป็นตัวสายที่ให้มานะครับ ก็ไม่สามารถล็อกได้เหมือนกันนะครับ ก็กดอย่างเดียว แล้วก็จะมีนี่ครับของ Sony เนี่ยจะมี C1 นะครับ ปุ่ม ชื่อว่า D Focus มาให้นะครับ สามารถกดได้ แล้วก็มีปุ่มซูมนะครับ เพราะว่ามันก็ต้องสอดคล้องกับเลนส์กล้องเหมือนกัน ความเอียงของ Sony นะฮะ มันคือจุดขายของเขา มันเอียงได้แบบนี้ แล้วปุ่มนะครับ มันจะมีปุ่มที่อยู่ตรง ด้านนี้นะครับ ปุ่มนี้ เราสามารถกดนะครับ แล้วก็ ไม่ใช่สิ กดแล้วมันก็จะมีจะเบียดจะหมุนกล้องได้นะครับ ก็เท่ากับถ้าเราถ่ายแบบนี้ ถ่ายแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการถ่ายแบบแนวตั้งได้นะครับ แนวตั้งได้ในขณะที่พานานั้นนะ เดี๋ยวผมขอวางโซนี่ก่อน ในขณะที่พานานั้นนะเวลาที่เราจะบิดนะครับ เราตั้งเนี่ยมันจะบิดได้แค่นี้นะครับ แค่นี้ นี้ นี้ และนี้นะครับ อาจจะบิดได้น้อยกว่า แต่ถ้าเวลาที่เราจะต้อง แครี่และถือพร้อมกันเนี่ย จะมีความแตกต่างกันเกิดขึ้นแล้วถ้าเราต้องถือพร้อมกันนะครับ ไม้ของทาง โซนี่นะฮะ มันจะมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับก็คือจะถือแล้วรู้สึกว่ากล้องเบาไม้หนักหนักหนักอึ้งเลย นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าของพานาจะมีข้อดีก็คือว่าไอ้ตรงกริปตรงนี้นะครับคุณผู้ชม ถ้าเรากำเนี้ยมันถนัดมากนะฮะแต่กล้องก็หนักหนักกว่า ทางโซนี่เยอะเหมือนกันในขณะที่โซนี่นั้นน่ะถ้าหันมาทางด้านนี้นะครับ การสั่งงานต่างๆเนี้ยก็ถือว่าโอเคแล้วก็ ถ้าพูดถึงการออกแบบจริงๆนะ โซนี่นั้นน่ะคุณต้องกลับประมาณนี้นะครับด้านหลังก็อยู่ประมาณนี้นะฮะด้านหลังอยู่ประมาณนี้เลยนะฮะขณะที่พานาเนี่ยกำเงี้ย ด้านหลังเนี่ยคือล็อกแล้วมันกลมตรงพอดี อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับแต่ถ้าสมมติว่าในเรื่องไม้เนี่ยอ่ะฟังก์ชันและความหล่อแล้วก็การปรับองศาเนี่ยผมให้โซนี่ชนะแต่ถ้าสมมติว่าต้องเดิน panning จริงๆเดินแบบเดินถ่ายจริงๆเนี่ย ผมอาจจะยังชอบพานาอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ เรื่องต่อมานะครับที่เราจะมาพูดกันก็คือเรื่องของโหมดต่างๆจากหน้าจอนะครับซึ่งเขาบอกว่าทาง Sony นั้นก็ เราจะต้อง ใช้แค่ display ในการ touch screen เนี่ยจะเป็นเรื่องของการโฟกัสเท่านั้นนะครับเพราะส่วนที่เหลือนั้น เราจะต้องใช้ ปุ่มทั้งหมดนะครับเนี่ยครับเราต้องกดปุ่มทั้งหมดในการที่จะสั่งงานต่างๆนะครับก็ถามว่า เด่นไหมอ่ะ ยอมรับครับว่า ในมุมของ ถ้าคุณต้องการให้ ใช้งานได้ง่ายเนี่ยทัชสกรีนมันจะตอบโจทย์กว่านะครับเนี่ยครับก็เนี่ยทัชไม่ได้นะครับสำหรับเมนูต่างๆเนี่ยก็ถือว่าจะเป็นเรื่องที่เสียเปรียบของ ทาง Sony เขานะครับแต่ Sony นั้นก็มีจุดเด่นในเรื่องของอ่ะ ถึงแม้ว่าจะยากแต่ว่าปุ่ม FN นะครับเราสามารถที่จะกดได้ค่อนข้างที่จะง่ายดายมากเลยทีเดียวนะครับ ต่อมานะครับทาง Panasonic นี่จุดเด่นของมันก็คือเรื่องของ Touch Screen ครับมันสามารถที่จะสั่งงาน Touch Screen ได้แน่นอนว่ามันก็จะมีความโดดเด่นกับ Sony ที่ผมปิดไปแป๊บหนึ่งเพราะว่า Sony นั้นจะเป็นกลไกเลนส์นะครับ ไฟฟ้าอาจจะทำให้เวลาเราวางเลนส์เนี่ยอาจจะมีปัญหาได้นะครับ แล้วก็เรายังสามารถที่จะเข้าไปดูรูปนะครับ แล้วก็กดอะไรต่างๆเนี่ยสามารถกดได้อย่างง่ายดายนะครับเนี่ยครับก็สามารถที่จะเลือกรับชมแล้วก็ดูอะไรต่างๆเนี่ยสามารถสไลด์ได้เลยนะครับ รวมถึงการซูมนะครับก็สามารถที่จะซูมได้ผ่านนี้นะนี่ Sony กดเองทั้งหมดนะครับกด toggle switch อย่างนี้ ถ้าในมุมของเมนูการใช้งานอันนี้ ต้องแล้วแต่คนที่ถนัดแต่ถ้าถามในมุมของผมเองแล้วอ่ะผมจะชอบทัชสกรีนมากกว่าเพราะว่าคุณสามารถที่จะควบคุมอะไรต่างๆที่ค่อนข้างที่จะง่ายแต่สุดท้ายเวลาที่ออกเนี่ยอาจจะต้องกดปุ่มชัตเตอร์1ครั้งซึ่งมันก็สะดวกกว่าการกดปุ่มแทบจะทั้งหมดอยู่ดีครับ ส่วนในเรื่องของการถ่ายภาพกันดีกว่านะครับเรามาดูกันดีกว่าครับว่า ตัวกล้อง 2 ตัวนี้จะมีความละเอียดเป็นอย่างไรเริ่มจากตัวของ Panasonic ก่อนนะครับ Panasonic เราจะมาดูที่โหมด ต่างๆนะครับ แต่ที่จริงอ่ะ เราเข้าแค่อันเดียวเราก็รู้เรื่องแล้วว่ามันสามารถที่จะถ่ายวิดีโอและภาพนิ่งเป็นอย่างไรนะครับ เราเข้า IA IA เลยนะฮะแล้วก็กด Q menu Q menu เป็นจุดเด่นของ Pana นะครับ ที่เราสามารถที่จะตั้งค่าได้ อันนี้ผมไม่ได้พูดในตอนรีวิวนะครับ เราจะมาดูที่วิดีโอ วิดีโอเราสามารถถ่ายได้ที่ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 4K 60 frame rate นะครับ แล้วก็มีระบบการสั่นแบบตัวของอิเล็กทรอนิกส์มาให้นะครับ ทั้งคู่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ทั้งคู่นะครับ ส่วนภาพนิ่งนะครับ ก็ถ่ายได้ความละเอียดอยู่ที่ 20.3 ล้านพิกเซลนะครับ ตามขนาดของเซนเซอร์ Micro Four Thirds ที่จะมีความละเอียดมากกว่านะครับ ก็เรียกได้ว่าถ้าภาพออกมานั้นน่ะ จุดเด่นของมันก็คือเรื่องของ อารมณ์ที่เราจะได้รู้ถึงความละเอียดของมัน แต่ว่าในการละลายหลังจะให้ดีก็ต้องใช้เลนส์ที่มีค่า f ของมันที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของสีก็มีเนี่ยครับมีเรื่องของสีมาให้ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจบสำหรับตัวของ Lumix G100 นะครับ ก็คือเอาง่าย ถ่าย 4K ถ่ายพวกนี้ได้ แล้วก็ถ่าย slow motion ได้นะครับ ก็ slow motion ได้ถึง 120 frame rate ถ่ายง่ายๆ แล้วก็มีตัวของ time lapse ให้ด้วยครับ แต่ต้องปรับจากโหมดตัวนี้ครับ ตัว นี่ S and Q นะครับ เท่านั้นถึงจะสามารถปรับได้ครับ ในส่วนของ Sony กันบ้าง นี่เปิดปุ๊บเลนส์ติดปรับนะครับ Sony ZV-1 นะครับ เราเข้าไปดูที่ตัวของ Toggle อาจจะโหเขาบอกว่ากว่าจะเลื่อนไปที่เมนูนั้นค่อนข้างที่จะนาน นี่มาที่ตรงนี้นะครับ ตัวของโหมดหนึ่ง ภาพนิ่งนะครับ เมื่อกี้ผมกดภาพนิดนึง ภาพนิ่งเราสามารถที่จะถ่ายนะครับ ความละเอียดอยู่ที่อันนี้ 18 ล้านเนี่ยจะเป็นอัตราส่วน 4:3 นะครับ แต่ถ้า 3:2 มันจะเพิ่มเป็น 20 ล้านพิกเซลนะครับ แต่ผมขอกลับเป็น 4:3 กับผมใช้ 4:3 นะครับ เนี่ย แล้วก็ตั้งเป็น medium พอนะครับ ส่วนวิดีโอนะครับ วิดีโอนั้นเราต้องเข้าไปที่อันที่ 2 นะครับ มันจะมีนี่ครับ ปรับได้แบบนี้ ถ้าเป็น 4K นะครับ ก็จะอยู่ที่ 25p นะครับ ประมาณ 100 นะครับ 60 กับ 100 อันที่ผมใช้ประจำนะครับ ก็คือ H ตัวของ SHD นะครับ ก็จะทำได้ประมาณมี 50 25 นะครับ เป็นประมาณนี้นะฮะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นระบบ PAL นะครับ ได้แค่ 50 frame rate แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ AVCHD AVC HD นั้นก็จะมีแค่ประมาณ 50 นะครับ ก็เป็นระบบ PAL เหมือนกัน ก็คือมันยึดตามระบบของประเทศนะครับ มันก็เลยทำให้มาตรฐานนั้น ถ้าเทียบกับ YouTube อะไรพวกนี้ 60 frame rate อะไรพวกนี้มันอาจจะ ได้แค่เฉียดเฉียดละเมียดละเมียดแค่นั้นเองครับ อ่ะ ก็ให้รู้ไว้ แล้วก็อีกจุดเด่นหนึ่งนะครับของกล้อง Sony นะครับที่ หลายคนน่าจะรู้แล้วล่ะว่ามันมีตรงนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของ การแสดงผลตัวไฟในการถ่ายนะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะเปิดปิดไฟได้ ไฟนะครับ มันก็คือนี่ครับ เราสามารถเปิดปิด ก็คือไฟที่อยู่หน้ากล้องตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งตรงนี้เราสามารถ กดเช่นเรากดอัด อันนี้ผมเปิดแล้วนะครับ นี่จะติดแบบนี้นั่นเองครับ แล้วเรากดหยุดก็คือไฟก็จะดับนะครับตำแหน่งตรงนี้พนา ไม่มีให้นะฮะมีเพียงแต่โซนี่เท่านั้นที่มีมาให้นะครับ ก็เรียกได้ว่าอ่ะนี่ก็คืออีกจุดเด่นหนึ่งของทางโซนี่เขานั่นเองครับ เนี่ยก็ประมาณนี้สำหรับเรื่องลูกเล่น ทีนี้หลายคนก็อยากรู้แล้วว่าเวลาที่เราจะต้องไปลองถ่ายวิดีโอจริงจัง แล้วก็ภาพนิ่งต่างๆของทั้งคู่นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ นี่ทดลองไมโครโฟนนะครับ แล้วก็การถ่ายวิดีโอของ
เออแม่งดูสว่างกว่ามาก
ตัว ZV-1 นะฮะ
สว่างกว่าเยอะเลยอ่ะ
ZV-1 นี้ตอนนี้รูรับแสงนะครับเป็น f 1.8 นะครับ แล้วก็ปรับ ISO เป็น auto ทุกอย่าง auto หมดนะครับ แล้วก็ shutter speed ที่ 50 นะครับ อันนี้ลองพูดนะครับ โดยใช้กล้อง G100 นะครับ
ครับคือตอนแรกก็ใส่หน้ากากกันแล้วก็มันก็จะ detect คนเดียว
เปล่าครับ ถ้าใส่หน้ากากคู่มันก็ไม่ detect นะฮะ
ใช่คือจะจับก็คือแบบก็ต้องแบบคือกล้องจะ detect ด้วยการจะจับโครงหน้าจับตาจะจมูกจับปากอ่ะมันถึงจะจับให้แล้วมันก็จับระยะว่าใครใกล้กว่าใครอยู่ไกลกว่า
สำหรับแบตเตอรี่นะครับของทั้งคู่ก็จะมีขนาดที่แม้ว่าจะแตกต่างกันที่ตัวขนาดนะครับ แต่ความจุนั้นถือว่าใกล้กันมาก ขอเริ่มจาก Panasonic ก่อนนะครับ Panasonic นั้นใช้แบตเตอรี่นะครับในรุ่นของ BLG 10E นะครับขนาด 1,025 มิลลิแอมนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนักนะครับ แล้วก็มี SD card มาให้นะครับในช่องของข้างล่างก็ถือว่าค่อนข้างเหมาะสมอย่างมากเลยทีเดียว ส่วนทาง Sony นะครับก็สามารถที่จะให้แบตเตอรี่ที่มีขนาดใกล้เคียงกันอยู่ที่ 1,240 มิลลิแอมนะครับในรหัสของ NPBX1 สามารถใส่ SD card ได้เหมือนกัน แล้วก็รองรับตัวของ Memory Stick ของ Sony ด้วยเช่นเดียวกันครับ
เอาละครับ ตอนนี้หลังจากที่เราได้ลองกล้องทั้งคู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดสรุปกันดีกว่านะครับสำหรับกล้องของทั้ง Sony ZV-1 และก็ตัวของ Lumix G100 นะครับซึ่งขอเริ่มจากที่ Sony กันก่อนนะครับ Sony นั้นก็ออกแบบกล้องเพื่อให้การเกิดการใช้งานที่ง่ายมากนะครับ แล้วก็ในลักษณะของตัวภาพอะไรต่างๆเนี่ย Sony ค่อนข้างทำได้จบ เพราะว่าเนื่องจากรูรับแสงของมันเนี่ยมันคือ f 1.8 ถึง 2.8 แล้วก็แน่นอนว่าตัวของเลนส์อาจจะซูมได้น้อย แต่ว่าก็ยังสามารถที่จะถ่ายละลายหลังได้อย่างดีนะครับ สิ่งที่ Sony จะมีความได้เปรียบก็คือ accessory ที่เรียกได้ว่ามาครบมาจบเลย เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นไม้บลูทูธนะครับที่ตอนนี้ผมใช้อยู่ก็คือมีความสะดวกสบายในการใช้งานในการถ่ายค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ตัวของ อุปกรณ์เสริมนะครับ เป็นตัว multi เนี่ยสามารถที่จะเสียบแล้วก็ใช้งานได้เลย แต่ทั้งหมดนั้นก็ต้องเพิ่มเงินขึ้นไปอีกประมาณหนึ่งนะครับถึงจะได้ แล้วก็ของ Sony นั้น อีกจุดหนึ่งนะครับที่อาจจะแตกต่างกับ Pana เลยก็คือไม้บลูทูธน้ำหนักค่อนข้างเยอะกว่านะครับตัวกล้องนั้นเบาพกพาได้ง่ายกว่า คือง่ายถ้า Sony ก็คือคุณเปิดมาปุ๊บคุณสามารถใช้งานได้ทันทีถ่ายละลายหลังสวย แล้วก็ตัวของ Beauty Tone Skin แล้วพวกนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้หญิงหลายคนต้องชอบมันอย่างแน่นอน ดังนั้นเนี่ย Sony จึงออกมาเป็นคำตอบสำหรับคุณผู้หญิงที่ต้องการกล้องจบในตัวเดียว แต่ไม่ต้องการที่จะใช้อะไรเสริมต่อแล้ว ต้องการที่แบบความละลายหลังอะไรประมาณนี้ครับ ภาพนิ่งถือว่าสอบผ่านอยู่แล้ว เพราะว่ารูรับแสงของ Sony ตัวนี้ก็คือเทียบกับตัวของ RX 100 นั่นเองครับ
มาพูดถึงตัว Lumix G100 เมื่อเทียบกับตัว ZV-1 กันดีกว่านะครับ Lumix G100 นั้นก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของที่ไมโครโฟนนะครับ สามารถจับเสียงเราได้อย่างแม่นยำแล้วก็ไม่ต้องห่วงในเรื่องของเสียงรบกวนนั่นเองครับ เพราะว่าตัวไมโครโฟน OZO ของโนเกียนั้นค่อนข้างที่จะฉลาดในเรื่องของการจับเสียงรบกวนนั่นเอง แต่ว่าเรื่องที่อาจจะขัดใจนะครับ ก็คือเรื่องของไม้นั่นครับ ไม้ของตัว G100 นั้นอาจจะรู้สึกว่ามันเปลี่ยนมุมค่อนข้างยาก แต่ว่าถ้าเหมาะกับการถ่ายเซลฟี่นี่ถ่ายเซลฟี่ได้ง่ายมาก นอกจากนี้นะครับเลนส์ Micro Four Third ยังมีอะไรให้เล่นอีกเยอะ ดังนั้นเนี่ยใครที่ต้องการจะต่อยอดนะครับ ตัวของ Lumix G100 เนี่ยจะเหมาะสมกับคุณได้มากที่สุด เมื่อเทียบกับตัวของ Sony ซึ่งมาสำเร็จรูปเปิดปุ๊บใช้ได้ปั๊บ ดังนั้นเนี่ยใครที่จะเลือกซื้อกล้องทั้งสองตัวนี้ ก็ลองพิจารณาความต้องการของตัวเองดูก่อนว่าของคุณต้องการกล้องแบบไหน ระหว่างสำเร็จรูปพร้อมใช้ หรือสำเร็จรูปพร้อมใช้เหมือนกัน แต่ต่อยอดได้อาจจะต้องมีงบประมาณขึ้นมาพอสมควรนะครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่กับคลิปหน้าซึ่งจะเป็นเรื่องราวในนั้น ต้องติดตามในช่อง bigglive ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ข้างล่างนี้เช่นเดียวกันครับ